สวัสดีค่ะทุกคน โลเคชั่นของเหรียญ XP ชุดที่ 3 มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันมีเหรียญอะไรแล้วก็มันอยู่ตรงไหนกันบ้าง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณน้องสุพจน์อยู่สมสุขสำหรับการ donate 56 บาท 99 สตางค์แล้วก็ข้อความชื่อในเกมคือ BTTEF 6789 หวังว่าจะได้เล่นด้วยกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นกับทรายนะคะ ก็ลอง add มาที่ Beauty and the Bed ก่อนได้ แต่ว่าทรายอาจจะไม่ค่อยได้เล่นบ่อย เพราะว่าตอนนี้เลเวลมันก็ 225 เกินไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์แต่ว่าถ้าเกิดไลฟ์เนี่ยก็ add มาแล้วก็มาจอยกันได้ค่ะ และขอบคุณภาพ fan art น่ารักน่ารักจากน้องทามณัฐพัฒน์ด้วยนะคะ เหรียญ XP สีเขียวจุดแรกนะคะ ก็จะอยู่ที่บริเวณเมือง Pleasant Park มันจะอยู่ที่ตรงต้นไม้ทางด้านขวาล่างของเมืองค่ะ บินมาถึงกลุ่มต้นไม้ที่ทรายปักหมุดไว้ในแผนที่ก็จะเห็นเลยนะคะ อันนี้หาไม่ยากค่ะ เหรียญเขียวจะได้ 5,000 XP นะคะ เหรียญเขียวเหรียญที่ 2 ก็จะอยู่ที่โกดังร้าง มันจะอยู่ที่ทางด้านซ้ายล่างของโกดังค่ะ เวลาที่บินมานะคะ มันจะอยู่ซ้ายล่างก็จริง แต่ว่ามันจะอยู่ด้านนอกนะคะ มันไม่ได้อยู่ข้างในโกดัง พอเก็บเหรียญปุ๊บนะคะ ก็ระวังนิดนึง พอเวลาที่เราตกลงไปแล้วเนี่ยจะกระโดดไม่ขึ้นนะคะ จะต้องทุบกำแพงออก เหรียญที่ 3 อยู่ที่ทางด้านล่างของเมือง Retail Row มันจะอยู่ที่ใต้ต้นไม้ริมถนน มันจะอยู่ริมถนนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไต่ภูเขาหิมะลงมาพอลื่นลงมาเห็นกลุ่มต้นไม้นี้ก็ลงเข้าไปเก็บได้เลย skin Marshmallow นี่เป็นตัวที่ทรายชอบมากตัวหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าหัวกับขามันเวลาที่เรากด emote หรือว่ามีเพลงเนี่ย มันก็จะมีไฟขึ้นด้วย เหรียญ XP สีเขียวเหรียญสุดท้ายนะคะ ก็จะอยู่ที่หลังอาคารที่อยู่ระหว่างตัว A กับตัว C ในแผนที่ค่ะ ก็บินมาแล้วคืออาคารที่เพื่อนๆกำลังเห็นนั่นแหละค่ะ แต่ว่าทรายจะบินอ้อมปล่องนี้ไปนะคะ เพราะว่าไอเหรียญเนี่ยมันอยู่ทางด้านหลังอาคาร เวลาบินมาด้านหลังแล้วเราก็จะเห็นเลยนะคะ มันจะอยู่บนท่อน้ำ เหรียญลำดับต่อไปของเราก็คือเหรียญสีฟ้านั่นเองนะคะ เหรียญสีฟ้าเหรียญแรกมันจะอยู่เลยบ้านจอห์นวิกไป มันจะอยู่ใกล้ๆกับซากตู้คอนเทนเนอร์ที่มันเกยอยู่ที่ชายหาด น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าเหรียญสีฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำ ก็พอเวลาที่เพื่อนๆมาถึงเจ้าซากโกดัง ไม่ใช่ซากโกดังสีซากตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็ให้บินเลยมาแล้วก็จะเห็นเหรียญสีฟ้าๆที่มันอยู่กลางน้ำ จุดที่2นะคะ มันก็จะอยู่กลาง map เลย ใกล้ๆกับตัวลูก Rift ถ้าทรายเรียกชื่อมันไม่ผิดนะ มันอยู่กลาง map ซึ่งทรายไม่สามารถจะอธิบายว่าแบบมันคือตรงไหน แต่ว่าให้ดูในวิดีโอนี้แล้วกันนะคะ ดูจุดที่ทรายปักไว้เลย พอเรามาแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้มองหาหินก้อนใหญ่ๆ ที่มันเป็นหินที่เราไม่สามารถทำลายได้นะคะ เจ้าเหรียญสีฟ้าเนี่ยมันก็จะอยู่ในน้ำใต้หิน เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามาที่ถูกต้องนะคะ เราก็จะมองเห็นรถเมล์ที่มันอยู่ในน้ำนะ เหรียญ XP สีฟ้าเหรียญที่ 3 ซึ่งเป็นเหรียญสีฟ้าอันสุดท้ายของชุดนี้ จะอยู่ใกล้กับแคมป์คอร์ดนะคะ จะอยู่ทางด้านขวาล่างของ map เลย แล้วก็ยื่นออกไปในทะเลพอสมควร ถ้ามาไม่ถูกก็ให้ปักหลักที่ท่าเรือทางด้านขวาล่างของแคมป์คอร์ดนะคะ เหรียญมันก็จะอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือมาก อันนี้ พอดีไอ้ glider มันอันใหญ่มากไปหน่อยนะคะ ก็อาจจะบังบ้างนะ เห็นไหมคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือจริงๆ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite นะคะ ก็สามารถทำได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นคลิกที่ Support the Creator ขวาล่างของจอนะคะ ถ้าไม่เคยใส่ให้ใครมันจะขึ้นว่า None นะ พอกดมาแล้วก็ให้พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย จากนั้นก็กด Accept ค่ะ พอพิมพ์แล้วกดแล้วทางด้านขวาล่างก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้ามันก็จะบอกอีกครั้งนะคะว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใครสามารถใช้ได้ทั้ง skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆได้หมดเลยนะคะ และถ้าหากว่าใครอยาก donate ผ่านช่องทาง True Wallet ก็สามารถทำได้โดยเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนนี้เลยค่ะ หลังจากขายของไปแล้วนะคะ ก็มาเก็บเหรียญ XP กันต่อ สำหรับเหรียญสีม่วงจุดแรกจะอยู่ที่บริเวณต้นไม้ริมถนนทางด้านซ้ายบนของเมือง Holly Hedges ค่ะ ก็ต้องย้ำทุกครั้งนะคะว่าเหรียญสีม่วงเวลาที่เราไปเก็บเนี่ย พอวิ่งเข้าไปโดนตัวมันปุ๊บนะคะ มันจะแตกออกเป็นเหรียญเล็กๆหลายอันเลยดังนั้นเพื่อความง่ายในการเก็บนะคะ เราก็ไม่ต้องคอยไปวิ่งตามจนหมดเวลาแล้วก็เก็บไม่ทันนะคะ ควรจะไปตีบิวแล้วก็สร้าง box ให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า เหรียญนี้ก็มีปัญหาพอสมควรนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเจ้าไอโอกาสก็อาจจะต้องระวังนิดนึง พยายามอย่าไป alert เจ้าไอโอกาสก่อนที่จะเก็บเหรียญสำเร็จนะ เหรียญ SP สีม่วงเหรียญที่ 2 ซึ่งเป็นเหรียญสุดท้ายของสีนี้นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านใต้ของเมือง Slurpy Swamp ไซอธิบายไม่ถูกนะคะ <laughs> ว่ามันคือส่วนไหน แต่ว่าให้ดูที่ไซปิงไว้ในแผนที่แล้วกันเนาะ มันจะได้เข้าใจตรงกัน ตอนไซมาเก็บอันนี้ก็ปรากฏว่ามีคนที่เขามาเก็บเหมือนกันด้วยนะคะ ไซก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปตีบิวของเราก่อนดีกว่า แล้วก็เห็นไหมคะ เขากำลังตีหินเพื่อที่จะไปทำเป็นบล็อกขังเหรียญด้วย ไซบินมาแบบเลยๆมานิดนึงก็กะว่าให้เขาเก็บไปให้เสร็จก่อน แล้วก็คิดว่าเขาคงจะไปเรียบร้อยแล้ว แล้วปรากฏว่าเขาทำบล็อกแล้วนี่หว่า ก็เลยแบบเราไม่ต้องทุบละ เข้าไปใช้ของเขาแล้วกันเนอะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาเก็บเสร็จแล้วเขาก็ไปเลย เวลาที่เรามาถ้าคนอื่นเก็บไปแล้ว เหรียญมันก็ยังอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่อยู่นะ นี้กลัวว่ามันจะไม่พอก็เลย แบ่งเป็น2ช่องไปเลย เอาล่ะ โอเค เหรียญ XP สีม่วงเหรียญที่2 เหรียญสุดท้ายของเรา มาถึงเหรียญสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ก็คือเหรียญในระดับสีส้มหรือว่าสีทองที่บางคนเรียก มันก็จะอยู่ที่บริเวณที่เรียกว่า The Workshop ถ้าไซเรียกมันไม่ผิดอะนะ เพื่อนๆก็ดูแล้วกัน มันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายบนของ Slurpy Swamp หรือว่าขวาล่างของ Holly Hedges ค่ะ ตอนเก็บเหรียญนี้ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันอยู่ทางด้าน บนของอาคารนะคะ เวลาที่ไซลงมาใช่ไหมไซก็ไปเข้าจากทางหลังคาเลย เพื่อนๆอาจจะไปลงข้างล่างแล้วก็บิวขึ้นมาก็ได้ แต่ว่าไซเลือกที่จะมาแบบนี้นะคะ เลือกให้มันแบบมาลำบากนะ แต่ว่าพอทุบมาปุ๊บแล้วก็กระโดดลงมาก็เก็บได้เลยนะคะ 15,000 XP เอาละค่ะ ไซก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนเล่น Fortnite กันอย่างสนุกสนาน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะ แล้วก็ทุกคนสามารถ support ไซผ่านการใช้โค้ดหรือว่า Donate ผ่าน True Money ก็ได้ค่ะ ไซไปก่อน สวัสดีค่ะ